อะไรเอ่ย ล้างเช้าล้างเย็น ก็ล้างจมูกไง เช้าและเย็นพ่นยาเช้าและเย็น ช่วยลดน้ำมูก ช่วยลดการแพ้ทำให้สะอาด เอาเรามาโชว์การล้างจมูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ มา เร็วๆเนี่ย คนเขารอดูกันอยู่นะว่ามิลินล้างจมูกเก่งมาก ถ้าไม่ให้แม่ล้างให้ก็ต้องให้พี่พยาบาลมาล้างให้อ่ะค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ให้นั้นแม่ล้างให้โอเคไหมโอเค พร้อมก้มหน้า อ้าปากหนึ่งสองสามอืมโอเคโล่งไหมสบายไหมอ่ะสั่งออกมา สั่งออกมาค่ะ สั่งออกมาให้หมดค่ะ ตอนนี้นะคะน้องมิลินน่ะอยู่โรงพยาบาล คืนที่สามแล้ว ล้างจมูกคุณหมอให้ล้างจมูก เพราะว่าจะทำให้โล่ง จะทำให้สะอาด ไม่มีน้ำมูกนะคะ โดยปกติอยู่บ้านแม่ก็จะล้างให้อยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนมากแม่จะล้างเย็นแม่จะไม่ได้ล้างเช้า เพราะแม่จะไม่มีเวลาล้างให้ตอนเช้า คุณยายก็ล้างไม่เป็นนะคะ อ่ะก้มหน้าอาปากค่ะหนึ่งสองสามค่ะ โอเก่งมากค่ะอ่ะสั่งออกมาค่ะลูก สั่งออกมา สั่งออกมาอู้น้ำมูกยืดเลยเห็นไหมคะ นี่ขนาดล้างเช้าล้างเย็นนะคะเนี่ย โอเคเยอะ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 เก่งมากลูกสาวแม่เก่งมาก เริ่มมีงอแงนะคะ วันนี้เริ่มแบบทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเอางี้ เอางี้ล้างจมูกเสร็จ แม่จะพาออกไปเดินเล่นข้างนอก แล้วมันมีของเล่นขายด้วยนะ อ่าโอเคโอเค นั้นเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะเพราะเริ่มมีงอแง